สาวเกาหลีคนนี้ เธอได้มาเที่ยวที่ประเทศไทย และเธออยากที่จะมาลิ้มลองอาหารข้างทางของประเทศไทยดูว่า มันจะมีรสชาติเป็นอย่างไรบ้าง โดยในคลิปนี้ เธอจะพูดถึงประเทศไทยว่าอย่างไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องดูเพลินกันด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ หากพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยค่ะ โดยเปิดคลิปมา เธอก็บอกว่า เมื่อมาถึงที่ประเทศไทยแล้ว ชาวเกาหลีหลายๆคน ก็คงจะต้องนึกถึงอาหารข้างทางของประเทศไทย โดยเธอบอกว่า อาหารข้างทางของประเทศไทย มีรสชาติที่อร่อยมากๆ แล้วเธอก็ยังได้บอกอีกด้วยว่า สตรีทฟู้ดข้างทางของประเทศไทย คล้ายๆกับย่านยองดงของเกาหลีเลย โดยร้านแรกที่เธอได้เจอ ก็คือร้านผลไม้ ซึ่งเธอบอกว่าหน้าตามันดูน่ากินสุดๆไปเลย เธอจึงได้ลองซื้อแตงโมมากินดู และเธอบอกว่ามันสดชื่นมากๆ และยังอร่อยมากๆอีกด้วย และเธอยังได้ซื้อชมพู่เพิ่มอีก หลังจากนั้นเธอก็ได้เดินไปเจอกับร้านไก่ทอดหาดใหญ่ และเธอก็ได้ซื้อมาลองกินดู เธอก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ ถ้ามาขายที่เกาหลีน่าจะขายดีมากๆเลย และหลังจากนั้นเธอก็ได้เดินไปเจอของทอดต่างๆ อย่างเช่น ติ่มซำ และฮะเก๋า เธอจึงได้สั่ง และลองมานั่งกินดูที่หน้าร้าน หลังจากที่เธอได้ลองกินแล้ว เธอก็ได้บอกว่ามันอร่อยมากๆ แถมรสชาติยังอร่อยกว่าเกาหลีอีกด้วย และเธอยังชมอีกด้วยว่า คนไทยทุกคนที่นี่ทำอาหารเก่งมากๆ และเธอยังได้ลองกินซาลาเปาของประเทศไทยดู และมันก็ยังอร่อยสุดๆไปเลย น่าทึ่งจริงๆ อาหารไทยรสชาติเข้มข้นสุดๆไปเลย หลังจากที่เธอกินเสร็จแล้ว เธอก็ได้จ่ายเงินไปประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท หรือประมาณ หกพันแปดร้อย วอน และหลังจากที่เธอจ่ายเงินเสร็จได้ไม่นาน เธอก็ได้พบเห็นกับร้านขนมหวาน เธอรู้สึกตื่นเต้นมากๆ ที่ได้เห็นมัน โดยสิ่งแรกที่เธอได้ซื้อก็คือขนมเบื้อง เธอบอกว่าตัวจริงของขนมเบื้องเหมือนกับมาร์ชเมลโล่เลย มันอร่อยจริงๆ แล้วหลังจากนั้นก็ได้มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาถามเธอว่า เธอสนใจจะไปกินข้าวซอยที่ร้านของเขาหรือเปล่า โดยเธอบอกว่าเธอตั้งใจที่จะไปร้านข้าวซอยของเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว จากนั้นเธอจึงได้เดินเข้าไปในร้านข้าวซอยของชายคนนั้น และได้ลองสั่งข้าวซอยและชาไทยมากิน ตัวเธอบอกว่าเธอชอบสีสดๆของชาไทยจริงๆ หลังจากที่เธอได้ลองกินชาไทยแล้ว เธอก็ได้บอกว่ามันอร่อยมากๆ แล้วเธอก็ได้ลองกินข้าวซอย แล้วเธอบอกว่า มันอร่อยมากๆ และเธอยังได้เห็นผู้คนที่ได้ยืนต่อแถวในร้าน ร้านนี้มันน่าจะเป็นร้านที่นิยมในหมู่วัยรุ่นไทย เธอแทบไม่เห็นคนต่างชาติในร้านนี้เลย หลังจากที่เธอกินเสร็จ เธอก็ได้สั่งไอศกรีม ชาเขียวมากิน และได้ถ่ายรูปกับเจ้าของร้าน โดยเธอบอกว่าคนที่นี่นิสัยดีจริงๆ และหลังจากนั้นเธอได้เดินไปที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่ง เพื่อที่จะไปซื้อไก่ปิ้งที่หน้าโรงเรียน เธอรู้สึกว่าเนื้อไก่ที่เธอกินให้ความรู้สึกเหมือนต๊อกคันบี้เลย เธอกินไป เธอก็บอกว่าอร่อยมากๆเลย และหลังจากนั้นเธอก็ได้เดินไปกินไก่ย่างไปด้วย และเธอก็ได้แวะเข้าร้านสะดวกซื้อแถวนั้น เธอบอกว่าร้านสะดวกซื้อแถวนี้ดูเป็นสไตล์ท้องถิ่นสุดๆ เมื่อเธอออกจากร้านสะดวกซื้อ แล้วเธอจึงมองหาร้านส้มตำ เพราะเธอบอกว่าเธอยังไม่เคยกินส้มตำเลยสักครั้ง และเธอจึงบังเอิญเจอร้านส้มตำที่ดูน่าอร่อย ตรงหน้าของเธอพอดี เธอจึงรู้สึกตื่นเต้นมากๆ เมื่อได้เจอกับร้านส้มตำแห่งนี้ และเธอจึงเข้าไปในร้านส้มตำ แต่เธอต้องสะดุดตากับเมนูคอหมูย่างที่ดูน่าอร่อย จึงได้สั่งเมนูคอหมูย่าง และส้มตำไปนั่งกินภายในร้าน เมื่อเธอได้ลองกินคอหมูย่างเข้าไป เธอถึงกับต้องตกใจในรสชาติ เพราะเธอบอกว่าคอหมูย่างที่นี่มันอร่อยกลมกล่อมมากๆ แถมยังอร่อยมากๆอีกด้วย อร่อยกว่าคอหมูย่างที่เกาหลีอีก และยังชมอีกว่าน้ำจิ้มอร่อย แถมยังรสเด็ดสุดๆไปเลย แล้วเธอยังบอกว่ากลิ่นของมันหอมมาก จนทำให้เธอหิวขึ้นมาเลยทันที แต่ยังมีอีกเมนู นั่นก็คือส้มตำที่เธอเฝ้ารอคอยว่าจะได้กินมันสักครั้งในชีวิต และครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของเธอที่ได้กินส้มตำ และเธอก็ได้พูดว่าไม่รู้ว่ามันจะเผ็ดไหม และจะถูกปากของเธอหรือเปล่า หลังจากที่เธอได้ลองชิมดู เธอบอกว่ารสชาติออกเปรี้ยวๆ คล้ายกับสลัด ไม่เผ็ดมาก เหมือนที่เธอคิดแต่แรก แต่รสชาติถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว แต่เธอรู้สึกว่าคอหมูย่างนั้นอร่อยกว่าส้มตำ เธอกินส้มตำแล้วก็รู้สึกว่าสดชื่นและอร่อยดี และเธอยังบอกว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบเครื่องเทศ มันก็อร่อยพอที่จะถูกปากของชาวเกาหลีได้ โดยเธอบอกว่ามันเป็นการกินส้มตำครั้งแรกที่ดีที่สุดในชีวิตของเธอเลย หลังจากที่เธอกินเสร็จแล้ว เธอก็ได้ออกไปจากร้านส้มตำและได้เดินต่อไปเรื่อยๆจนไปถึงร้านอาหารตามสั่ง เธอจึงสั่งผัดกะเพราหมูสับ และแม่ค้าก็ได้บอกกับเธอว่าในบรรดาอาหารตามสั่งที่คนเกาหลีชอบมากที่สุด ก็คือผัดกะเพรานี่แหละ และหลังจากที่เธอได้ลองกินผัดกะเพราหมูสับดูแล้ว เธอก็ต้องบอกว่ารสชาติมันอร่อยเหมือนที่แม่ค้าบอกจริงๆ ไม่ผิดหวังเลยที่เป็นอาหารไทยที่คนเกาหลีชอบ หลังจากนั้นเธอก็ได้เดินไปเจอกับร้านโรตีแห่งหนึ่ง เธอรู้สึกตื่นเต้นมากๆ ที่ได้เจอกับร้านโรตีที่เธอตามหามานาน เธอจึงได้ลองสั่งโรตีมากิน และได้บอกว่ารสชาติของมันอร่อยมากๆ และยอดเยี่ยมไปเลย เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ หากใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Dopern กันด้วยนะคะ หากอยากจะติชมเรื่องไหน ก็ขอให้คอมเมนต์กันเข้ามาสำหรับวันนี้ ขอขอบคุณค่ะ